ห็นมุม ยืนอยู่มุมนี้ไล่ก็ได้วะ
มาแล้ว
เจ้าเฮ็ดหยัง
พี่ดูถ่ายวิดีโอ อันนี้ อันนี้คือเจ้าของเจ้าของเจ้าของ
เข้ามาโกดมาเร็วๆมันจะออก เขาเขามาไล่นะพี่
อ่าโอเค
เออ อ๋อตั้งกล้องมาทางเขาเป็นจังไหน
ใช่ อันนี้กะที่หลิวเคย แพะนี่ซื้อสำหรับกักกักโดยเฉพาะทางเบอร์นี่เป็นแพะเป็นแพะผูเลยนะ
อ๋อ แมน
ครับผม
มีตัวเมียติดมาแปดเก้าตัว ตัวเมียเข้าเจ้าสีคายแบบยกคอกนะ
อ๋อยกของเหรอ
เออ
ในนี่มีบ่ในนี่มีบ่น้องแกน
ตัวเมียหนูบ่แน่ใจว่าเขาเอาไปไว้ คอกไหนเขาสิแยกนี่เขาจะคัดใส่ ซุ้มนี่น่าจะบ่เกินยี่สิบกิโล
ตัวนี้นะคอกนี่นะ
คอกเนี่ย
เออ
คัดใส่เพื่อที่ว่าจะจะบ่ต้องแยกไอ้อหย่างเกาะเขาบ่แย่งอาหารกัน
อ๋อไปแย่งอาหารกัน
เพราะว่าอันนั้น อันนี้นี่ยี่สิบอัพแล้ว
ตัวไหนตัวนี้เหรอ
ซุ่มซุ่มยืนอยู่นี่
อันนี้เขาจะออกออกส่งออกประเทศใดนะ
เวียดนามค่ะเขมรเวียดนาม
อ๋อเขมรเวียดนาม บ่มีในไทยใช่ปะ
ในไทยก็ส่งได้แต่ว่าตามราคาประกาศคือจังหมูอ่ะ
เออ
คือไทยประกาศกิโลละเท่าไหร่แล้วก็จะได้ขายอยู่แค่นั้น
เดี๋ยวพาพี่หลิวขึ้นเดี๋ยวเบิ่งเทิงๆนะ
ปะ
ไป
ตัวตัวนี้เด่นน้ำข้นได้นี่มันชอบ
ตัวนี้เหรอ สวัสดีครับ
มันจะเด่น
มันโอ้มันฉี่เลยเนี่ย
อันนี้ใส่น้อยสุด น้อยสุดแต่ก็เออเริ่มอ้วนแล้ววะ ก็เอา
เอามันออกมาจากคอกอ่ะ
ฮะ อันนี้ใส่น้อยสุด หน่อยกว่าซุ้มนั่นอีกวะ
อันนี้ประมาณจากโลเนี่ย
หืมซุ้มไหนซุ้มนี้นะ
แมน
รู้ว่ามันจะไล่เลียกับตัวนี้นะ
ตัวนี้เหรอ
ประมาณไม่รู้ว่ามันอ้วนขึ้นแล้วต้องเบิ่งเบอร์หูอ่ะไม่รู้มันอ้วนขึ้นแล้วไหนตะกี้จะจ้อยจะเบิ่งพุงมันนี่มันอ้วนเลยเลย
อ่า
เนี่ย ตะกี้จ้อยแค่นี้อ๋อตัวนี้
อันนี้ช่างเบิร์ดประมาณจากโตเนี่ยช่างเบิร์ดเลยเนี่ย
ทั้งเบิดเกือบสามร้อยตัวแล้ว
สามร้อยโตเนาะ
เกือบ
เกือบสามร้อยโตละ เห็นในเมนว่าจะส่งออกวันที่เท่าใดนะ
ไซนี่ก็สิใหญ่ขึ้นมาอีกล็อตนี่น่าจะวันที่สามสิบที่สิฮอดนี่แหละ
สามสิบเดือนนี้เหรอ
แม่น ค่ะบ่มีหยังเปลี่ยนแปลงดิ
อ๋อ อ่าฮะ
รอเขาเคลียร์ทางต่างชาติ อันนี้ก็สิเป็นไส้ใหญ่ขึ้นมาเรื่อยๆ อันนี้คิดว่า คิดว่าเฮามา เออเราก็สิใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ
ช่างเบิร์ดนี่ก็ประมาณเออ สามร้อยก็โตเนาะสามร้อยก็โตเหรอ
เออน่ะใส่ใหญ่สุดผุนตัวบักใหญ่
โอ้นี่ใส่ใหญ่สุด
ใช่ใช่มามาถ่ายตรงนี้
อ่ะ
ไปบ่ได้ว่าต้องลงไปถ่าย ข้างนอกตรงประตูเขา ไปไม่ได้ อันนี้ก็ใหญ่อยู่ อันอันอันนี้ก็ใหญ่อยู่แต่ว่า สู่ซุ้มพุ่นบ่ได้ซุ้มพุ่นใหญ่ซุ้มพุ่นน่ะสิใหญ่แล้วก็จ่อยแต่ซุ้มนี่ใหญ่อ้วนอืมซุ้มนี่เริ่มอ้วนก็เลยคัดออกมา
ตัวนี้เหรอ
ใช่ตอนมันย่างเออน่ะสิเห็นว่ามันอ้วน
อันนี้รุ่นจะใส่จัมโบ้เนาะจัมโบ้สุดละ
สามสิบอัพแล้ววะเนี่ย
สามสิบอัพ
พออ้วนแล้วเขาก็คัดมาใส่นี่
เออ
ซุ้มนั้นมันยังจ่อยอยู่
อันนี้ไว้สำหรับส่งออกเวียดนามกับเขมรเนาะ
เขมรเวียดนามอันเดียวกัน
เออ เฮ้ยไม่ใช่เขมรเวียดนามคนละประเทศ
อ๋อเจ็บ
เออใช่
อ๋อเหรอ
เวียดนามกับเวียดนามเขมรกับเขมร
ข่อยมั่วดิฉัน ขอโทษ
อ่าอันเหลืองๆเนี่ยมันเป็นอย่างเนี่ย
เขาติดจะติดเบอร์หูมันจะมีเบอร์อยู่ที่หูเพื่อที่ว่า
อ่า
เราชั่งน้ำหนักสมมติว่าเดือนนี้เราก็จะจดไว้ว่าเบอร์หูนี่หนักเท่านี้
อ่า
เสร็จแล้วเดือนหน้าเขาก็สิมาเบิ่งว่ามันขึ้นหรือมันลง
เออ
เออเขาควรสิเพิ่มสิลดอาหารอีหยังก็ลองขีดไปเรื่อยก็มาเช็คว่ามันขึ้นจักโล
อ่า อันนี้เป็นหูเนาะหูเหลืองๆที่ติดอยู่กับ
เออก็กลับมาเบิ่ง
ที่ติดอยู่กับแพะนะ หลายคนอาจจะสงสัยว่ามันเป็นหยัง
มันบ่มักให้เราจับหู เบิ่งเบอร์มันบ่ได้เบิ่งยาก
นี่ ดูเบอร์สำหรับ ขุนนะครับนี่
บัวบัวขุนที่ติดเบอร์หูก็มีเด้
อืม
บัวขุนเขาก็จะติดให้ทำคล้ายๆแพะนี่แหละ อุ้ยตัวตัวนี้คืองามแต่ว่า เบิ่งเขากัน ตัวนี้มาใหม่เนี่ยเลยนะ
เดี๋ยวพาพี่หลิวไปเบิ่งอ่อหัวอาหารที่แพะกินนะ
ใช้ของคากิ้ว เป็นอาหารวัว มันมันแล้วแต่สูตรแต่ละสูตร
ถอยหน่อยครับถอยหน่อยครับ อ่ะถอยหน่อยครับถอย
ระวังลื่นนะคะ อาหารกับซีนี้ค่ะอ่ะ ออกมาก่อนค่ะ
เอาเลยครับ
เอา แค่ออกแล้วก็ออกเลยนะมันดื้อ อันนี้เป็นรางผสม หัวอาหารกับกับกากข้าวโพด
อันนี้เป็นล้างผสมหัวอาหารเนาะ อันนี้ก็สิเป็นโกดังหัวอาหาร
อืม หัวอาหารวัว มีอาหารวัวขุด เห็นปะ
อันนี้เป็นโกดังหัวอาหารเนาะ
เหยียบค่ะ
อู้ตาย
อันนี้เป็น
ก็จะเป็นประมาณนี้
เป็นข้าวโพดมา ตัวใดที่เราเปิดแล้ว นี่นี่หัวอาหาร งัวเขาเอ้ยควายเขาก็กินตัวนี้แหละ
อ่าควายก็กินตัวนี้เนาะ
มัก แพะอาจจะชอบกิน ควายก็ชอบกิน มันจะไม่ค่อยกินกับข้าวโพดหรอก เอานี่ข้าวโพดมักเบิ่งวะ
นี่ข้าวโพดมา อันนี้หัวอาหารพวกนี้คือส่งตรงจากโรงงานเนาะ
แม่
ใช่
บางทีเราเอาเยอะเขาก็มาส่งเอาน้อยก็ไปรับเอง
ใช่ อันนี้เป็น
ข้าวโพด
ข้าวโพดหมักเนาะ
อืม แต่เขาใส่หยังนำแน่ดอกอันนี้บ่ฮู้ต้องเบิ่งสูตร
อ้าย โอ้ยจัดตกใจหมด
นี่แล้วว่าใส่เล็กสูง ช่วงนี้จอยสูงช่วงนี้มันสิโตหน่อยก็เริ่มอ้วน ตะกี้จะจอยเอามาใหม่ๆ นี่จอย